ไลค์ขึ้นหรือยังครับ โอเค เพื่อนทักอะไรมาเนี่ย โอ้ยังไม่อ่านยังไม่อ่าน โอเคเดี๋ยวค่อยอ่าน เดี๋ยวผมขอโชว์เออเดี๋ยวผมขอส่งลิงก์ไปให้เพื่อนดูก่อนนะครับ อ้าวมันมันไม่ปรากฏข้างบนนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะ โอเคลบทั้งหมดโอเค ผมขอเปิดเพลงแป๊บนึงนะ ยังไม่มีตังค์ซื้อคอมครับผม <laughs>
เด็ก สระเอ พอพาน กลินกลินงองูสเปซบาร์จุดสิ้นสุด
เพลง
อไม้ม้วนสอเสือ สอเสือจุด ต่อเต่า สระอี สระอีทอทหาร มอม้า มอม้าจุดสิ้นสุดของช่อง สระเอ กอไก่กอเด็กกอเด็กจุดสิ้นสุดของช่อง ถอยหลังจุดสิ้นสุดของช่องกอไก่ กอไก่ ชิฟจัตวา ไม้ไต่คูจัตวา ชิฟเปิดอยู่ชิฟ มอม้า มอม้า
เกม
เพลง เพลงสตรีมเกม เพลงสตรีมเกมฟรีไฟ เพลงสตรีมเกมรัช หาข้อความค้นหาเพลงสตรีมเกมช่องตัวเพลงเพลงสตรีมเกมรัชเพลงสตรีมเกมไม่มีลิขสิทธิ์ เพลง เกม ข้อความหยุดทำงานแล้ว ข้อความทำงานต่อแล้ว เพลงสตรีม ข้อความหยุดทำงานแล้ว
เพลงสตรีมเกม
ออร่า เกม เพลงสตรีมเกมช่องตัวเลือกรวม ถอยหลัง ถอยหลังมอมา ข้อความหยุดทำงานแล้ว
ทำไมทำไม แบบนั้นคุณผู้ชมเราแป๊บนึงนะครับ อยู่กันก่อนนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกม Mini World นะแต่ผมไม่รู้ว่าเชิญ คนดูมาเล่นยังไงนะครับผมผมเชิญได้เป็นนะครับผมขออภัยด้วยนะโอเคไลค์ขึ้นแล้วเห็นไหมไลค์ตัวเองขึ้นแล้วนะผม โอเค
สระเอ พอพานพอพานรอลิงรอลิงจุดงองูสเปซบาร์จุดสิ้นสุดสระอาสอเสือ คอควาย ตอเต่าตอเต่าจุดสิ้นสุดของช่องสระอี สระอีจุดสิ้นสุดของช่องมอหมา มอหมาจุดสิ้น สระเอ กอไก่ กอไก่มอหมา มอหมาจุดสิ้นสุด เพลงสตรีมเกมช่องตัวเลือกรวม
สตรีมเกมปีใหม่
การแตะสองครั้ง ออกา ออกไม้อากาศสระอี สระอีจุดสิ้นสุดไม้มลายหอ มอหมา เอ เพลงสตรีมเกมปีใหม่ช่องตัวเลือกรวมไป การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ทอกอัพหยุดทำงานแล้ว ทอกอัพทำงานต่อแล้ว ทอกอัพหยุดทำงานแล้ว
เออผมจะเอาที่ดีกว่าเอาเป็นเพลงไทยดีกว่าเนาะ ไปดูกันนะ สตรีมขึ้นหรือยังนะครับ ถ้าอยากคุยอะไรกับผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม
ทอกอัพทำงานต่อแล้ว ตะวันแชนแนลแพลตฟอร์มไอคอนพาร์คสิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาที พี เอ็ม หนึ่ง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  ครีม เอ สี่แพลตฟอร์มไอคอนพาร์คสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที พี เอ็ม เอ็กเอ็กเอฟแอร์เอฟอีอาร์เลยครับเสียดาย การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะ ครีม เอ สี่แพลตฟอร์มไอคอนพาร์คสิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาที พี เอ็ม ขอเพลงซีรีส์ฟูหน่อยครับ ไม่มีป้ายกำกับ ครีม เอ สี่แพลตฟอร์มไอคอนพาร์คสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที พี เอ็ม เอ็กเอ็กเอฟแอร์เอฟอีอาร์เลยครับเสียดาย การแตะสองครั้ง ทอกอัพหยุดทำงานแล้ว
<laughs> แช่เสียดายครับ มีเธอ
ทำงานต่อแล้ว จะเรือภาพวงกลมสีแดง
อ้าวเด้ง
สีแดงทอกอัพหยุดทำงานแล้ว
โอเคได้ละ
ทอกอัพเรือภาพวงกลมสีแดงมาสตรีมเกมวิดีโอปลาอาดครับลงไปช่องลมสวรรค์แชนแนลเล่นวิดีโออยู่ในรายชื่อ ทอกอัพหยุดทำงานแล้ว ทอกอัพเรือภาพอยู่ในรายชื่อ การแตะสองครั้งเพื่อใช้งานทอกอัพหยุดทำงานแล้ว
เออจะเป็นปกยังไงเดี๋ยวผมไปดูนะว่ามันมีปกไหม มันไม่มีมันไม่มีปกอะผมจะเอาเป็นปกอะไรดีแป๊บนะ อืมมันไม่มีปกปกมินิโวอะ ผมต้องไปผมต้องไปหาใน Play Store แล้วใช่ไหมน่ะ ไปหาปกมินิโวก่อนนะครับผมรอสักครู่นะครับผม มีเธอ แต่เราตรงนี้ไม่มีใด รอใครส่วนส่วนใครที่รอ เอ่อรับใช้ลูกพี่ดำนะครับผม รอก่อนนะครับผมตอนนี้กำลัง กำลังกำลังกำลังยังไม่ได้ทำอะไรนะผม ประมาณนั้น ทำแล้วมามาระเบิดทิ้งอ่ะมาระเบิดทิ้งก็กลับมาทำอีกครับ นะ <laughs> ถ้าไม่เสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่เจอ I have ready โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปใส่ใน YouTube Studio นะผม เย้ เฮ้ย
ลูกไฟเอาสี่ปันมันเอาสี่ปันมาแต่ใจเอาหาอันหาอันผู้หังโลนั่นน่ะ เอาเอาสี่ปันตั้งเดียวนะ อันนี้ယောက်ျားလေးတေတက်တာတဲ့တော့သူသူယောက်ျားကိုပေးချင်တာသူယောက်ျားနဲ့တခုလောက်နေပြီ
เดี๋ยว
ယောက်ျားပေးရင်သူယောက်ျားပေးရင်
โอเคเดี๋ยวผมแชร์ไปให้เพื่อนผมแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมรอสักครู่นะ แล้วมันเปลี่ยนปกมันเปลี่ยนปกไลฟ์ไม่ได้ อ่ะแชร์ไปเลย เชิบ เชิบเชิบ เชิบ เชิบ โอเคแชร์เสร็จแล้วเดี๋ยวแชร์ไปในเฟซด้วย แต่ผมเสียดายมันเปลี่ยนไม่ได้ปก
พอกับทำงานแก้ไข แชร์ ไม่มีชื่ออยู่ด้านบนอันนี้อยู่ด้านพอกับหยุดทำงานแล้ว
เอาให้ผมผมเลือกแล้วเมื่อกี้
พอกับหยุดทำงานแล้ว
นี่แก้ไขกดผิด เฟส
สวัสดีครับทุกท่านมองตรงไปจะเห็นดวงดาวและตลอดวินาทีนี้ก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาว ฉันคิดว่ามันคงดีถ้า
ว่าเดี๋ยวใจแกใจเออใจก็ป้อมาก็มา
เราได้ ทำให้ใจลอยไป ที่ไหนจึงได้ดิ่งไปที่ไหน ได้เตรียมใจ
ก็เลยกินต้มซัด ว่าเนี่ยเมื่อกัน
Baby เธอ
ของเราหมองเท่เขานั่นน่ะหมอใจไตนั่นคือไอ้ตุ้นนี่ตายกันนั่นน่ะ
โอเคผมไม่เปลี่ยนละปกอะผมไม่ใส่ละ <laughs> มันใส่ปกไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ผมงงอยู่ทำไมมันใส่ปกไลฟ์สดไม่ได้ใน YouTube Studio ผมเปลี่ยนแต่ปกผมเปลี่ยนปกใน YouTube Studio เป็นอย่างเดียวนะผม
ปอปอจะมันก็ใจปูเลยปอไอ้แก่เดี๋ยวปออ่ะปอมาอ่ะ มันไปอ่ะโอ้ย
มา
ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆก่อน นั้นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้ รักเธอเลเวลามีเธอด้วย สวยเสียเกินกว่าจะบรรยายได้รักเธอคนดีก็รู้ยังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ บาบาดาลา บาบาดาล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 าฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลงไป ลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึก
ลงไป มาคุณผู้ชมตอนนี้วางแล้วมา
นาฬิกาเธอ หล่น
ชึบ
เปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนอีเมลส่งเจ้านายก็บอกว่าขอ
อะไร มาครับคุณผู้ชม
แต่จะนานเท่าไหร่
อ๋อสะดุ้งหมดเลยนึกว่าหมอนหายไปไหนหมอนเอาไปเอาไปตากแดดนะผม
ไม่ไปแค่ไหน
ก็ผมอยากเล่นแมปต่อสู้อะคุณผู้ชม
แต่ใครบีบีตาม
แต่ผมอ่านหนังสือตาดีไม่ออกไง
ไปอาจไม่มีอะไรสำคัญ
เพราะที่ผมเรียนอยู่แล้วผมเรียนเบลนะผม
ดาวตัวนั้น และมือของฉัน
ผมไม่ได้เรียนตาดีนะผมขออภัยด้วยนะ
และที่เราชวนกัน และ เธอด้วยสวยเสียเกินกว่าจะบรรยาย
ชูนจะลอย ลงไป ชูไปดูไปดำดี
ลึกลงไป